สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นครับ 5 โมงเย็น 39 นาทีวันนี้คุยกันเรื่องการเฝ้าระวังมือเท้าปาก สายพันธุ์เขมร ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะองค์การอนามัยโลกกับกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาทำงานกันอย่างหนักตอนนี้ เพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็หาวิธีการระงับยับยั้งมือเท้าปากสายพันธุ์เขมรซึ่งรู้เบื้องต้นแต่เพียงว่าเป็นหนึ่งในแอนเทโรไวรัส 71เดิมตัวเลขมีเด็กกัมพูชาอายุไม่เกิน 11 ขวบเนี่ยนะฮะตั้งแต่เด็กเล็กๆเสียชีวิตเนี่ย64 คนจากคนที่เป็นเนี่ย66 ตอนหลังตัวเลขยืนยันล่าสุดว่า52 คนที่เสียชีวิต จาก 59 คนที่ชื่อว่าเป็นมือเท้าปากสายพันธุ์กัมพูชาที่ว่านี้ และที่น่าสนใจคือเด็กเนี่ยเมื่อถึงโรงพยาบาลจะตายใน 24 ชั่วโมง 52 คน เมืองไทยมือเท้าปากไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับส่วนใหญ่เราก็รู้แต่ว่าเด็กเป็นจะทรมาน แล้วก็มักจะต้องให้หยุดอยู่กับบ้านและที่โรงเรียนก็ฆ่าเชื้อ อย่างเข้มข้น ถ้าเป็นกันหลายคนหลายห้องเรียนก็ให้ปิดโรงเรียนสัก7 วันเพื่อฆ่าเชื้อ แต่เราไม่ค่อยมีข่าวว่ามีเด็กที่เป็นมือเท้าปากเนี่ยเสียชีวิต วันนี้มีสายพันธุ์เขมรเข้ามาก็ต้องคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสรวิทย์ครับ
ก่อนจะคุยกันนะครับผมแจ้งท่านผู้ชมนะครับว่ามีอีกช่องทางหนึ่งครับคุณหมอฮะที่ท่านผู้ชมจะรับชมเจาะข่าวเด่นเฉพาะช่วงนี้ ผ่านทางเว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ .com นะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ .com ก็จะดูสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ ก็จะดีเลย์กว่าเวลาออกอากาศทางช่อง 3 ระบบ terrestrial ปกติสัก 10 วินาที อย่างนี้นะฮะแต่เราไม่ค่อยมีข่าวว่ามีเด็กที่เป็นมือเท้าปากเนี่ยเสียชีวิต วันนี้มีสายพันธุ์เขมรเข้ามาก็ต้องคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ก่อนจะคุยกันนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรับชมเจาะข่าวเด่นสดๆได้พร้อมๆกับทางช่อง 3ผมคุยกับคุณหมอพรเทพเลย
ครับ
ทำไมสายพันธุ์เขมรมาน่ากลัวขนาดนี้คุณหมอ
ความจริงไม่น่ากลัว ก็เหตุที่มันทำให้ดูเหมือนน่ากลัวเพราะว่า คนไข้ที่เขมรเนี่ยเป็นมือเท้าปากเป็นหมื่นหมื่นเกือบแสนคน แล้วก็มีอาการหนักนี่ประมาณ 1% ก็ส่งต่อมาเรื่อยๆมาถึงโรงพยาบาลใหญ่ในพนมเปญก็พอดีจะตายพอดี
ครับ
ก็มาตายที่นี่แหละครับตายไป 50 กว่าคน
อันนี้เราเชื่อว่าไม่ใช่แปลว่ามันร้ายกว่าปกติ
ไม่เลยครับเราตรวจแล้ว
แต่เพราะว่าระบบเขาช้า
เขาระบบเขาช้าแล้วก็ไม่มีการ report รายงานหรือว่ากดจดไว้เลยว่าป่วยกี่หมื่นคนกี่แสนคนไม่มี
อืม
ก็คือปล่อยป่วยแล้วก็มันก็หายไป
จนปล่อยให้หนัก
ไม่ครับมีบางคนจะต้องหนักครับถ้าเป็นเอนโทรไวรัสสายพันธุ์
อืม
C4
อืม
เอนโทรไวรัสกลุ่มย่อย C4 เนี่ยมันก็จะหนักครับ
ครับ อืม
หนักแล้วก็จะส่วนใหญ่ถ้าเอาไม่อยู่ครับเพราะมันเข้าสมอง
อืม
แล้วทำให้หัวใจหยุดเต้นทำให้ปอดหยุดทำงาน
อืม
ก็ถึงตายทีนี้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันถึงเหมือนกับถึงมาปลายทางแล้วส่งต่อมาเรื่อยๆมาจนถึงโรงพยาบาลในพนมเปญก็เกือบจะตายแล้ว
คือเขาบอก59คนที่เป็น
ครับ
52คนตายแล้วตายเมื่อคือ24ชั่วโมงหลังถึงโรงพยาบาล
ครับก็เพราะว่าอีก 5-6 หมื่นคนเนี่ยไม่ได้ส่งมามันหายแล้ว
อืม
อยู่ในชนบทอยู่ตรงโรงเรียนต่างๆแต่คนที่ส่งต่อมาคืออาการหนักละ
ครับ อืม
เพราะมาประเดประดังอยู่50กว่าคนตรงนี้
ครับ
หมอก็เอาไม่อยู่แล้วครับถึงตรงนี้มันถึงปลายทางแล้วบ้านเราเนี่ยมีโรคนี้มาตั้งแต่ปี
อืม
2540 นะฮะ
คือ ที่กัมพูชาเนี่ยองค์การอนามัยโลกตอนนี้กำลังไปทำงานร่วมกันเลยอย่างใกล้ชิด
ใช่ ใช่
คือมันไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่เหรอคุณหมอเชื่อว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่แต่ว่ากัมพูชาเขาวินิจฉัยไม่ได้เขาบอกว่ามีคนตายนะเด็กตายนะ
เออ
50-60 คนเนี่ยไม่รู้สาเหตุให้มาช่วยสำรวจหน่อย
ฮะ เออ คือตอนแรกไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำบอกว่าเป็นโรคประหลาดเนี่ย
ไม่ทราบสาเหตุ ใช่
คือมีอาการมีไข้ซึมแล้วถึงเวลาก็ชัก
ชักแล้วก็ตาย
เออ
เขาก็เป็นอาการของอันหนึ่งหลายหลายโรคเขาก็ตรวจไม่ได้ไม่มีน้ำยาตรวจไม่มีเครื่องมือตรวจ
ครับ อืม
ถ้าองค์การอนามัยโลกก็เข้าเอาเครื่องมือเข้าไปตรวจ
ครับ
ก็เพิ่งรู้ว่า25 รายของน้ำเลือดที่เก็บไว้ก่อนตายนะได้ 25 รายเนี่ย
เออ ฮะ ใช่ฮะ
15 รายเป็นเชื้อเอนโทรไวรัส 71นี่ก็เลยข้อสรุปอย่างนี้ครับ
อ่า ก็คือเริ่มใกล้เคียงว่าจะเป็นมือเท้าปากเอนเทอโรไวรัส71
เป็น ก็คือมือเท้าปากเลยครับโรคตัวนี้ครับ
อ่า
ครับทีนี้
ทีนี้ในเมืองไทยมีไหมเอนเทอโรไวรัส71
เอนโทรไวรัส71 ปีที่แล้วนะฮะเราพบประมาณ
อืม
200-300 คนจาก 18,000 คนของมือเท้าปาก
ครับ
มือเท้าปาก100 คน
200 กว่าจาก 18,000ก็ไม่เยอะ
18,000 ฮะ ก็คือประมาณ 1%
ประมาณ 1%
1% ของมือเท้าปากนี่จะเป็นเอนโทรไวรัส71
คือมือเท้าปากเป็นคำกว้างแต่มันมีหลายสายพันธุ์
ครับ มีหลายสายพันธุ์ย่อยๆที่ทำให้เกิดโรคนี้
ฮะ
ก็คือเชื้อไวรัสที่อยู่ในลำไส้เล็กเนี่ย
อ่า
เยอะแยะเลยที่ทำให้เกิดมือเท้าปากและตัวหนึ่งเรียกว่าชื่อมันว่า EV71 เอนโทรไวรัส 71 ที่ทำ
ไอตัวนี้แหละที่ว่ากันว่าแรงที่สุดตอนนี้
แรงที่สุดครับใช่ครับก็เมืองไทยเราก็พบประมาณ 1% ปีแล้วใน 10,000% ใน 1% เนี่ยก็คือ200 คน
ครับ
200 คนตายไป6 คนฮะ
ปีที่แล้ว
เราก็ปีที่แล้ว
เอนเทอโรไวรัส71เนี่ย
ครับ
เออ
ก็ตายไป6 คน
ฮะ
ก็ประมาณ 2-3 คนต่อ 10,000 คนที่ป่วย
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เราก็พยายามสำหรับปีนี้นะตั้งแต่มกรามาจนถึงตอนนี้
อืม
ก็ป่วยไปแล้ว 10,800 คน
นี่หมายถึงคำรวมๆมือเท้าปากรวมๆอืม
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครตายเลยครับ ก็คิดว่าในร้อยหมื่นคนนี้จะเป็นเอนโทรไวรัสประมาณ100 คนประมาณนะ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจาะหมด
อืม
เพราะว่ามือเท้าปากมาก็เห็นอาการแล้วก็ไม่รู้จะเจาะไปทำไม
อืม
นอกจากว่าถ้ามีอาการหนักนะก็คือ ไข้สูง39องศา3วันแล้วก็ซึมแสดงว่ามันเป็นเอนโทโรไวรัส 71มันจะเข้าสมองก็เริ่มซึมแล้วถ้าซึมหนักๆเขาก็ชัก หนักๆเขาก็หัวใจหยุดเต้นปอดหยุดทำงานอันนี้เป็นอาการของโรคเลยนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามามือเท้าปาก มาหาเราเนี่ยแล้วก็มีอาการซึมไข้สูง39องศาต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าทิ้งไว้
อย่าทิ้งไว้ที่บ้านฮะ
ต้องกี่วันนะฮะไข้สูง
3 วันไปแล้ว3วัน
เอาชัดๆเลยนะฮะถ้าเป็นลักษณะมือเท้าปากอาการทั่วไปคือ
มือเท้าปากผื่นขึ้นตามปากตามอันเดียวเดี๋ยวให้ดูรูปได้นะ
ผื่นคือในปาก
ผื่นขึ้นในปากนะฮะแล้วก็
ริมฝีปากไหม
ที่ริมฝีปากเลยครับมันก็มีรูปอยู่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู
อันนี้แหละฮะนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะในลิ้นเป็นตุ่ม
เนี่ยรูปเนี่ย เนี่ยครับเป็นตุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ในลิ้นริมฝีปาก
ครับ
ในกระพุ้งแก้มด้วยไหมฮะ
ไปคุ้งแก้มเลยครับหมดเลยทั้งปากเลยแล้วที่มือเป็นตุ่มๆเห็นไหมครับตุ่มใสๆนะแล้วที่เท้าด้วยนะที่ฝ่าเท้าด้วยฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นตุ่มอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า hand foot mouth อย่างที่เขาเรียกกันนะฝรั่งเรียก
ครับมันเกิดที่มือที่ปากและที่เท้าครับ
เป็นตุ่มต้องมีตุ่มน้ำใสๆไหมฮะ
ไม่ มันก็มีตอนแรกๆเป็นตุ่มแดงๆแล้วถ้าพักก็จะเป็นตุ่มน้ำเหลืองๆใสๆออกมาอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็จะ3จุด
มือเท้าปากแล้วก็ไข้ขึ้น39องศา แล้วมีอาการซึมกินข้าว
3 วัน
3วันไปแล้วยังซึมอยู่ไข้ยังสูงอยู่ลอยอยู่
ไข้ไม่ลง3วัน
ไม่หรอก3วันแล้วสูงด้วยนะ39องศาเนี่ย
คือหรือมันขึ้นลงลงได้ไหมฮะหรือ
มาก็ส่วนใหญ่
ถ้าให้เฝ้าระวังคือ39ไม่ยอมลง
ไม่ยอมลง
แล้วก็มีอาการมือเท้าปากอันนี้คืออาการพื้นฐาน
แล้วก็ซึมอันนี้ต้องพาไปโรงพยาบาล
เสร็จปุ๊บซึมมันมีสัญญาณว่ามันขึ้นสมองใช่ไหม
เข้าไปในสมองนะฮะถ้าชักนี่แสดงว่าอาการหนักแล้วนะ อย่าให้ถึงกับชักนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นอาการมือเท้าปากไข้39 3วันแล้วซึมไปโรงพยาบาลด่วน
ไปโรงพยาบาลด่วนเราจะได้ปลอดภัยหมอจะพยายามช่วยนะตอน
ทันใช่ไหมฮะ
ทันฮะตอนนี้ยังมีอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนี่ประมาณเกือบ10คนที่เป็นอาการเงี้ยที่เรารักษารอดนะ ปีนี้รอดเยอะเลยนะปีนี้รอดเยอะ
มันเข้าไปทำอะไรคุณหมอย้ำอีกทีนึงจะได้เห็นภาพ
ครับมันก็เชื้อมันเข้าจากอุจจาระของคนที่ป่วยนะเอามือไปจับแล้วเอาอุจจาระเข้าปากเชื้อโรคเข้าปากแล้วมันก็ไปตามกระแสเลือดก็ไปทำให้เกิดอาการ
เข้าเส้นเลือด
มันจากลำไส้เข้าเส้นเลือดแล้วก็ไปทำให้เกิดมือที่
คือมันเข้าสู่ร่างกายได้ทางเดียวคือปาก
ทางปาก ครับ
แผลเผลอหายใจไม่เกี่ยว
อาจจะมีจากน้ำลายคนป่วยนิดหน่อยแต่ไม่เยอะไม่ใช่สำคัญอุจจาระครับ
หลักก็คือปาก
อุจจาระ
ซึ่งอาจจะไปสัมผัสกับอุจจาระ
ครับโดยเฉพาะเด็กเนี่ยไปอยู่ในศูนย์เด็กเล็กก็เข้าห้องส้วมก็ไม่ได้ล้างไม้ล้างมือไม่ได้สอนมาดีไม่มีสุขลักษณะที่ดีก็ออกจากส้วมก็ติดอุจจาระคนที่ป่วยมานั้นทำไมเราถึง
แตะแก้วแตะของเล่นแตะโน่นแตะนี่
แต่นี่เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนหลังจะต้องแนะนำให้ล้างของเล่นด้วย
คนอื่นมาถึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเสร็จปุ๊บข้าว
เข้าปากดูดมืออย่างนี้เรียบร้อยครับ
เข้าเลย
เข้าเลยทีนี้100คนเนี่ยนะ10,000คนเนี่ยนะจะหนักๆอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง
เพราะ
เพราะว่ามันมีเอนโทโรไวรัสมีคอกซากีมีอะไรเยอะแยะไปเลยมันเป็นเอนโทโรไวรัส71เพียง 1% แล้ว
ถ้าเคราะห์ร้ายคือเอนเทโรไวรัส 71 แล้วก็สายพันธุ์อะไรต่างหากใช่ไหม
แล้วก็ 1% สายพันธุ์ย่อย C4
ย่อย 44 เอนเทโรไวรัสก็มีหลายตัวอีก
เอนโทรไวรัส 71 หลายตัวอีกครับย่อยอีกเอาว่าไม่ต้องไปสนใจมันอะไรทั้งนั้นเอาว่าถ้าไข้สูง39องศาแล้วเริ่มมีอาการซึมๆเนี่ยใช่เลยรุนแรง
7หลาย1ก็มีหลายตัวอีก ถ้าเคราะห์ร้ายคือมันทำงานยังไงพอเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกเอากลับเข้าไปในลำไส้ปุ๊บมันดูดซึมเข้ากระแสเลือด
แล้วก็มันก็ไปกระแสเลือดมันก็ เลือดก็ทำให้เกิดอาการที่มือที่ปากที่เท้า
เริ่มเป็นที่มือที่ปากเท้าก่อน
มันแล้วก็มันก็จะเข้าไปในสมอง
ขึ้นสมอง
เข้าไปในเนื้อสมอง
ที่บอกว่าสมองอักเสบ
เข้าไปเนื้อสมองทำให้เนื้อสมองอักเสบ
เข้าเนื้อสมองเหรอฮะ
ครับเข้าเนื้อสมองไปทางกระแสเลือดครับ ไอ้ตัวเอนโทรไวรัส71เนี่ย
ทำให้เข้าเนื้อสมองนี่ทำให้ซึม
ซึมแล้วก็เดี๋ยวก็อาเจียนแล้วก็เดี๋ยวก็จะชักนะ
ก็เหมือนคนมีอาการทางสมองเลย
ครับเหมือนกันเลย
คือซึมแล้วก็ พออืดโพมอาเจียน
แล้วก็ชักก็พาไปโรงพยาบาลอันนี้ไม่ ถ้าถึงกับ ชักแล้วมันก็หนักแล้วนะอย่าถึงกับชักนะ
อย่ารอให้ชัก
ครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะทุกคนที่มีเด็กอยู่ที่บ้านซื้อประหลอดไว้บ้านละอันเลยนะวัดประหลอดเด็กเสมอนะ
เทอร์โมมิเตอร์ประหลอดไม่กี่สตางค์
ครับ ไม่กี่ตังค์20-30 บาทเนี่ยซื้อไว้เลย
ฮะ
ก็ใช้ไว้อย่างนี้ทีนี้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะคือถ้าลูกเรามีมือเท้าปากนะอย่าไปโรงเรียน
อย่าไปติดคนอื่น
อย่าไปเข้าไปแจกคนอื่นที่โรงเรียนเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็เล่นด้วยกันมือก็เปื้อนนู่นเปื้อนนี่เปื้อนอุจจาระเล่นต่อตัวต่อแล้ว
ฮะ คือสมมติผมเป็นมือเท้าปากสมมติผมเป็นเด็ก
ฮะ
มันออกมาจาก ผมเท่านั้นหรือน้ำลายด้วย
เขา น้ำลายนิดหน่อยไม่เยอะแต่ว่าน้ำลายมีแค่ติดได้นะแต่
น้ำลายนิดหน่อย น้ำลายก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเล่นกันน้ำลายเลอะไปป้ายปากกันก็มีโอกาส
มันก็มีโอกาส
แต่ส่วนใหญ่คือ
ทีนี้เข้าส้วมออกมานี่ไม่ล้างมือล้างมือไม่สะอาดไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเราจะต้องสอนลูกเรานะไปโรงเรียนนะสอนวิธีการล้างมือให้ถูกต้องล้างให้สะอาดคือล้างให้ทั่วล้างหน้ามือล้างหลังมือล้างง่ามมือล้างปลายนิ้ว
เพราะเด็กเนี่ย
ล้างกำปั้นล้างให้ครบเลย7 ขั้นตอน
ไหนๆพูดถึงล้างมือเอาให้ครบเลยตอนนี้ผมอ่านข้อมูล
ฮะ
ไอ้เชื้อเนี่ยมันอยู่ในลำไส้อยู่ในอืดเนี่ย6 เดือน
อ๋อใช่อยู่นานเลย
คือมันไม่ได้แปลว่าเป็นเฉพาะตอนเป็น
ฮะ
พอหายแล้วมันไม่อยู่ในอืดแล้วไม่ใช่
มันอยู่ในลำมันยังอยู่ได้บางคนอยู่ได้ถึง
คือมันอาจจะอยู่ก่อนเรามีอาการแล้วมันยังอยู่ไอ้เชื้อมันอยู่หลังเรามีอาการ
ฮะ ใช่
รวมแล้วประมาณสัก6 เดือนแต่ว่าเด็กไม่เป็นอะไรก็อึได้แล้วก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ไม่เชื่อได้เพราะฉะนั้นไปโรงเรียนนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่นานขนาดนั้นนะครับมันก็อยู่ประมาณสัก10 วัน 20 วันตอนที่เข้าไปในร่างกายเรามีมากตอนนั้นนะตอนที่ไข้ขึ้นมีอาการหนักๆเนี่ยตอนนั้นเยอะที่สุดนะก็เข้าห้องน้ำมาก็ล้างมือนะล้างมือบ่อยๆ
คือตอนนี้บอกเด็กมันยากนิดนึง
ครูต้องจับสอนนะ
2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบ
ทีนี้ถ้าเกิดมีใครป่วยก็อย่าไปโรงเรียนซะแล้วถ้าห้องหนึ่งมี2 คนก็ปิดห้องนั้นซะให้กลับบ้านให้หมด
อันนี้เกณฑ์ใช่ไหม
เกณฑ์เลยครับ
เอาชัดๆอ่านโรงเรียนฟัง
ฟังนะ
ถ้ามีเด็กในห้องเดียวกัน2 คนเป็น
ปิดห้องเรียนนั้น
มือเท้าปาก
กลับบ้านเถิดลูกอย่าไปติดกันเลยกลับบ้านห้องนี้
ปิดทั้งห้องเลย
ปิดห้องนี้กลับบ้านไปเลยนะ
แล้วทำอะไรกับห้อง
หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ทำความสะอาดห้อง
ปิด1 อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์แต่ว่าถ้าชั้น
แล้วเด็ก 2 คนนั้นก็ไปดูไอ้ไข้กับอาการที่ว่านี้
ใช่ใช่ทีนี้ถ้าในชั้นเดียวกันนะมีหลายๆห้องนะถ้าชั้นเดียวกันมี3 คนปิดทั้งชั้นเลยนะเพราะเด็กมันเล่นด้วยกันอายุเท่ากัน เล่นด้วยกันติดกัน
หมายถึงชั้นนี้อาจจะมี10ห้องแต่ว่ามีเด็ก3คนขึ้นไปห้องโน้นบ้างห้องนี้บ้าง
10ห้อง ก็กระจายกัน ถ้า3คนก็ปิดทั้งชั้นเลย
ปิดเรียนทั้งชั้น7วัน
7 วัน
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อแล้วก็ให้เด็กไม่มาแพร่เชื้อกลับไปบ้านหายแล้ว แล้วถ้าโรงเรียนใดมี5ห้องเรียนนะที่ ป่วยนะ ปิดทั้งโรงเรียนฮะนี่ขอร้องนะขอร้อง
อันนี้เกณฑ์
เกณฑ์ครับเกณฑ์ที่เราให้คำ
ถ้ามีเด็กอาจจะห้องละคนก็ได้ 5ห้อง
ฮะ
ปิดทั้งโรงเรียน7วัน
ขอรบกวนผู้ปกครองอย่าไปบังคับให้โรงเรียนเปิดนะมันเป็นทุกข์ของลูกท่านนะเป็นภัยสำหรับลูกท่านนะ
เพราะมันเป็นช่วงเราแพร่เชื้อ
แพร่เชื้อครับถ้าเราหยุดอย่างนี้ได้นะโรคมันจะหยุดนะขณะนี้70 กว่าจังหวัดนี่มีทุกจังหวัด20 ถึง 100 คนมีทุกจังหวัดที่ป่วยด้วยโรคนี้
อันนี้เป็นเรื่องระบาดไหมฮะหรือเป็นเรื่อง
ก็ถือว่ามันติดต่อคนในประเทศไทยปีนี้ถือว่า มีมากกว่าทุกปีปีที่แล้วณวันนี้มี 6,000 คนปีนี้10,000 คนละ
ทำไมมันเป็นเฉพาะเด็กทำไมผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็น
ก็พอผู้ใหญ่ก็เป็นกันหมดแล้ว รับเชื้อไปหมดแล้วครับ
คือไปถึงในลำไส้ผมก็อาจจะมี
มี ภูมิต้านทานแล้วครับ อย่างคุณสรยุทธเนี่ยมีภูมิต้านทานแล้วเพราะว่ามันเข้าไปไม่ใช่มีอาการทุกคนนะบางคนก็ไม่มีอาการก็มีภูมิต้านทานแล้วบางคนก็เป็นนิดๆหน่อยๆเป็นหวัดเจ็บคอนิดๆหน่อยๆแล้วก็หายไปอันนี้มันแล้วแต่อาการหนักอาการเบา
ฮะ อ๋อ ฮะ อาการนอกจากไอ้ตุ่มเนี่ยมันเจ็บแน่เด็กๆเจ็บแน่มันทรมานแน่ๆนะฮะแล้วก็ไข้ซึ่งสูงใช่ไหมฮะก็ไข้แล้วก็ซึมมันมีอาการอื่นอะไรอีกไหมฮะ
เจ็บใช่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  ครับ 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 บางคนไม่เป็นมากถึงกับปากเปิดอะไรนะมีตุ่มไม่กี่
บางคนเป็นน้อยแล้วดูไม่ออกอ่ะ
เป็นน้อยนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยในคอแล้วเป็นมือตุ่ม 2-3 เม็ดก็เป็นไปได้ ก็เป็นแล้วก็ไม่เป็นอีกเลยในชีวิตนี้
ออกคนที่เคยเป็นก็มักจะไม่เป็นอีกเลยหรือบางคนเคยรับเชื้อก็
ไม่เป็นเลย
ไม่ได้มีอาการ
มีอาการนิดเนี่ยมีอาการนิดๆหน่อยๆไข้นิดๆหน่อยแล้วก็ไม่มีอาการก็หายไปก็มีภูมิต้านทานแล้ว
ฮะ
ก็ถึงจะเป็นเด็กต่ำกว่า7 ปีลงมาครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยสอนลูกให้ล้างมือให้เป็นสุขนิสัยว่าออกจากห้องน้ำล้างมือทุกคนไม่งั้นจะเอา อุจจาระมาใส่ปากตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้วให้คนอื่นด้วยนะแล้วสำหรับโรงเรียนต่างๆที่มีศูนย์เด็กเล็กนะกรุณาเอาอุปกรณ์ที่เด็กเล่นเนี่ยเอาไปล้างน้ำด้วยอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง ฆ่าเชื้อซะ ไอ้พวกลูกบอลของเล่นเด็กเนี่ยเด็กเล่นแล้วเอาเข้าปากเนี่ยบางทีอมกันเด็กอายุ2
ของเล่นอ่ะ
ขวบโหนเพิ่งยังไม่หย่านมเลยยังมาศูนย์เด็กเล็กละก็ล้างกันถ้าให้ดีล้างวันวันเว้นวันหรือทุกวันยิ่งจะเป็นบุญอย่างกุศลอย่างแรงเลยนะ
ครับ
ก็ขอให้ช่วยกันล้างด้วย
อันนี้คือช่วยกันเองนะฮะเฝ้าระวังคือไม่ตื่นตระหนกแต่ก็ไม่ประมาทแต่ก็รู้ข้อมูลเอาไว้ที่เขมรทำไมถึงอย่างที่คุณหมอบอกส่วนหนึ่งก็คือระบ
ช่วยกันนะ ไม่ประมาท ระบบเขาเนี่ย
บคัดกรองเฝ้าระวังของเขาอาจจะยังมีปัญหาอยู่
การตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่มีเครื่องมือมันไม่พร้อมน้ำยาไม่พร้อมตรวจครั้งหนึ่งเป็นหลักหลายพันบาทเขาก็ไม่ตรวจกันก็หายนี่เป็นนิดๆหน่อยก็หายนอกจากจะหนักแล้ว
ทำไมถึงเวลามันตายเร็วจริงๆอะ
เขาป่วยมาแล้ว
จริงๆบางคนตายเนี่ยมันจักกี่วันฮะ
มันป่วยมาแล้ว3 วัน 7 วันแล้วส่งต่อมาเรื่อยๆ ส่งต่อมาเรื่อยๆส่งจากลงจากตำบลมาอำเภอมาจังหวัดมาถึงพนมเปญก็7 วันแล้วมาถึงก็ถึงเวลาที่หนักสุดๆแล้วคือเข้าไป ถึงทำให้หัวใจหยุดทำงานไม่ปกติแล้ว
คือระบบบ้านเรากระทรวงสาธารณสุขใช้ระบบว่า3วันไข้39ส่งโรงพยาบาล
ซึมแล้วเข้าโรงพยาบาลก็เลยเราก็จัดการได้
ปลอดภัย
ปลอดภัยละ
คือถ้ายึดตามนี้ได้ยังไงก็ยังทันอยู่
ยังทานอยู่ฮะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
อย่าให้ถึงชัก
ใช่อย่าถึงชัก
สมมติคุณหมอคิดในแง่ร้ายสมมติว่ามีกรณีที่ไม่รู้แล้วถึงชักจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ชักมันเริ่มชักแล้วมัน
มันทำ ไอเชื้อบ้านี่ไอเชื้อมหันตภัยนี่ไปทำอะไร
ก็ไปทำให้ต่อมที่สมองในส่วนที่ควบคุมการเต้นของหัวใจเนี่ยหยุดมันทำงานผิดปกติหัวใจก็จะเต้น อย่างเงี้ยมันไม่ทำงานแล้วเส้นนี้สั่นพิ้วเลยหัวใจก็จะหยุดทำงานในที่สุด
ที่ตายเพราะหัวใจหยุดทำงาน
ครับแล้วก็น้ำท่วมปอดพอหัวใจไม่ทำงานน้ำก็ท่วมกลับไปที่ปอด น้ำเลือดนะ
โอ้ไอ้ที่มันอาการข้างเคียงทั้งหมดเนี่ยมันก็มีผลมาจากไอ้เชื้อตัวเนี้ย
ก็ มันเข้าไปในสมองในส่วนที่มันควบคุมการเต้นของหัวใจ ครับอันนี้
คือเข้าไปในเนื้อสมอง
ครับเนื้อสมอง ในเนื้อสมองไปอยู่ตรงจุดนั้นด้วย
จุดที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ
แล้วทำให้หัวใจเต้น
ทำให้หัวใจเต้น
แบบผิดปกติอะไรไม่เป็นจังหวะเลยฮะพริ้วอย่างเงี้ยเขาเรียก fibrillation สั่นไม่มีจังหวะวึบวึบวึบหายหมดเลยฮะมันก็พริ้วอย่างเงี้ย มันเบาๆเงี้ยเลือดก็ไม่ไปเลี้ยงร่างกายก็ทนกลับไปในปอดก็ตายจากน้ำท่วมปอด
ปอด น้ำท่วมปอดอย่างที่ว่า
น้ำท่วมปอดตาย
แล้วแต่ว่าบางคนตายเพราะน้ำท่วมปอดบางคนตายเพราะหัวใจเลย
หัวใจหยุดเต้นเลยฮะบางทีหยุดเต้นอยู่ทำงานเลยช็อกไปเลยนะก็อันนี้ก็ถือว่าถ้าเราดูแลเด็กเราดีไม่เป็นนะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเด็กของกระทรวงสาธารณสุขก็หลายคนเมื่อเช้านี้ท่านปลัดกระทรวงเชิญประชุมรัฐมนตรีสั่งการให้ทำหนังสือแจ้งทุกจังหวัดให้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะ
ครับ เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังแล้วรักษาให้ดีด้วยนะท่านรัฐมนตรีวิทยานะท่านบอกให้พวกเราในประชุมกันทุกกรมนะแล้วท่านปลัดได้ทำหนังสือแจ้งไปทุกโรงพยาบาลแล้วให้ดูแลเด็กอย่างดีๆ
จุดเสี่ยงก็มีศูนย์เด็กเล็กกับโรงเรียนเด็กเล็ก
อนุบาลฮะ
อนุบาล
ประถมนิดหน่อย
ประถมต้น
ประถมต้นนิดหน่อย
แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กเลย
ศูนย์เด็กเล็กนี่ที่หนักที่สุดศูนย์เด็กเล็กทีนี้ศูนย์เด็กเล็กของประเทศไทยเราที่อยู่อบตในกรมควบคุมโรคเรากับกรมอนามัยเนี่ย
อืม
ได้ไปทำศูนย์เด็กเล็ก ควบคุมโรคดีเด่นไปแล้วเขาตอนเช้ามาเขาแถวทุกคนลูกเขาตรวจมือตรวจปากก่อน
อืม อืม
ถ้าใครมีกลับบ้านใครขึ้นกลับบ้าน
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปในศูนย์ก็มีการล้างเครื่องมือหมดแล้วก็เข้าส้วมออกมาต้องล้างมือมีที่ล้างมืออย่างดี
อืม
แล้วก็ถ้าใครเป็นหวัดก็กลับบ้านแล้ว ใส่แมสด้วยอันนี้คือศูนย์เด็กเล็กปลอดโรคซึ่งกรมควบคุมโรคเราไปดูให้ส่วนใหญ่แล้วครับ
คือก็ต้องเข้าใจว่าพอมันเด็กเนี่ยร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะรับมือกับไอ้โรคภัยต่างๆ
ใช่ครับถูกต้องครับตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งต้องระวังยิ่งกว่าผู้ใหญ่ซะอีก
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะไอ้มีวัคซีนฉีดป้องกันไหม
ไม่มีครับ
มีคำถามนะฮะ
<laughs> ไม่มีครับยังไม่มีเลยพยายามจะคิดทำอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่มีทำยังไม่สำเร็จออกมาก็ที่ผ่านมาก็มันเป็นโรคของภูมิภาคเราที่อื่นไม่มีก็เลยฝรั่งก็ไม่เคยสนใจ
อ๋อเป็นโรคในละแวกนี้เหรอฮะ
นะละแวกนี้ครับในอาเซียนละ
เป็นโรคพื้นถิ่นอ่ะ
ในโลกพื้นถิ่นอาเซียนเราเนี่ย ที่อื่นไม่มีประเทศที่เป็นประเทศหนาวก็ไม่มี
ฮะ
มันประเทศที่ฝนตกชุก
มันมาช่วงไหนส่วนใหญ่ฮะคุณหมอ
หน้าฝนนี่ฮะฝนตกชุกนี่แหละ มันไม่ค่อยตายถ้าหน้าร้อนมันตายหมดมันอยู่ในอุจจาระใช่ไหมมันก็ตายหมดร้อนมากก็ตายหมด ก็ทำความสะอาดห้องน้ำกันบ่อยๆเช็ดถูอุปกรณ์ต่างๆในศูนย์เด็กเล็กเราก็ใช้พวกน้ำยาล้างห้องน้ำมาผสมน้ำเช็ดพวกคอแลกเนี่ยนะ
ฮะ
ไฮเปอร์คอไลท์เนี่ยเช็ดก็ตายหมดนะ
เอนเทอโรไวรัส 71C4 ใช่ไหมฮะ
C4 ครับใช่ครับ
C4 ถึงจะเป็นเพียงส่วนน้อย
ครับแต่
ใน 100% ที่มีอยู่เนี่ยแต่มันอันตรายที่สุด
ฮะ ครับ
แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นเอนเทอโรไวรัสหรือจะเป็นคอกสกีหรือจะเป็นอะไรยังไง
ไม่สนใจแล้วฮะ
เอามาตรฐานอย่างที่เราย้ำกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะไอ้คอกสกีนี่เป็นยังไงฮะถามเป็นความรู้
ครับ คอสกีก็เป็นเอนโทรไวรัสตัวหนึ่งแต่ว่าไม่รุนแรงครับก็เป็นมือเท้าปากนิดๆหน่อยๆ 2-3 วันก็หายไป อันนี้ไม่เป็นไรครับ
มันคงจะเป็นลักษณะสายพันธุ์ที่มุ่งทะลุสมองเข้าไปในเนื้อแล้วไปตัวนั้นแหละ
นะเอนโทรไวรัสนะคือสำคัญผมว่าไอ้อันหนึ่งก็คือเราอย่าไปตกใจเรื่องชายแดนอะไรนะฮะเพราะว่า
ต้องเฝ้าระวังชายแดนเป็นพิเศษไหม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเพราะว่าอย่างสระแก้วนี่นะขออภัยนะโทษนะ ป่วยมาตั้งแต่ต้นปีแล้วรวมแล้ว50 คนนะฮะ สระแก้วมีโรคนี้50 คนแล้วนะโรคมือเท้าปาก
กลับไม่เยอะนะถ้าฟังตัวเลขเนี่ยถ้าเทียบกับทั่วประเทศ
ก็ ทั่วประเทศก็ประมาณ10,000 คนนะ
ใช่ฮะนี่ถ้า50 คน
แต่นี่บางจังหวัดก็เป็น100 200ก็มีสระแก้วมันประชากรน้อยฮะไม่มาก
คือมันเป็นโรคประจำถิ่นนะอธิบายง่ายๆไม่ต้องไปเฝ้าระวังชายแดนเป็นพิเศษใช่ไหมฮะกักกันเด็กเข้ามาอะไรยังไง
ประจำถิ่นไปแล้วไงไม่ง่ายๆไม่ต้องเลยพี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยครับมันอยู่กับเราแล้วเราเพียงไงจะให้เด็กเราอย่าป่วยมากขึ้นแล้วก็อย่าป่วยถึงตายอันนี้เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีวิทยาบุรณศิริเลยนะ
ฮะ
ก็สั่งผมเลยว่าทำไงจะไม่ให้ตายนะปีนี้ก็เลยยังไม่มีตายครับ
มันมีสถิติ ปีที่แล้วตาย6 คน
ครับ
แล้วปีก่อนหน้านั้นอะ
ก็คือประมาณป่วย10,000 คนตาย2 คน
โดยเฉลี่ย
ก็บางปีก็ป่วย 12,000 ก็ตาย2 คน 14,000 ก็4 คนอะไรเงี้ยนะปีที่แล้ว 18,000 ก็ไป6 คน
อ๋อ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับครับ
แล้วก็ปีนี้ก็จะพยายามนะผมว่าเราจะพยายามกันให้ดีที่สุด
คือใช้วิกฤตเป็นโอกาสให้ความรู้จะได้ไม่เสียชีวิต
ในการพัฒนาให้ความรู้ ใช่
เอาละฮะขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับยินดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ